อัดแม่งเลยครับวันนี้
เล่นแบบใจเย็นๆ
รวม วันนี้เป็นวันชุมนุมแคน SLH นะครับ
ไอ้พี่โก้ข้างหลังพี่โก้ข้างหลัง
เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆครับเราต้องเล่นแบบใจเย็นๆ
โอ้
เออเหี้ยไปโดนหัวแล้วเหี้ยใจเย็น
ไอ้พี่ท็อป
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้ยเหี้ย
ไอ้ตุ้ย
โอ้ยเหี้ย ปาดอะไรนะ
ไอ้โง่แอะ
เอาไอ้ตุ้ยตายฮะ
เล่นอะไรไก่แม่ง
ไปตรงเซเว่นเนี่ยลองไปตรงเซเว่นเนี่ย
โอ้ย
เย็ดเจ้พี่มาร์ค
โอ้ย
โดนใคร
ขวาพี่
โอ้ย
โอ้ยตกใจตกใจ
ไอ้กูมาเว้ย
แค่เรื่องแดง
เอาบิน
บิน
เฮ้ย
บิน
ที่ผมสับผิด
โอ้ไม่บินเลยพี่
หลับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่อัดไว้นะเว้ย
ขออีกลูกพี่มาร์ค
หมดก่อนลูกหมด
พี่อัดไว้
หัวแตก
พี่อัดไว้นะเว้ย
ตอนจะตาย
no
เฮ้ยใครอ่ะวันเด
เล่นกันสนุกสนุกอุ้ยไอ้เหี้ย
ไม่บินวะ
ไประเบิดใส่ตัวเองปึ้มครับพี่น้องครับ
เฮ้ยไม่ไหวครับไม่ไหว
เฮ้ยฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ทดลองแล้ว
เกลียน
คนหลอกกำลังจะบิน
no แอะ
อะไรตุ้ย
มันแหลกจังวะ
ไอ้แฟดแฟดแข่งความแฟดวะ
โอ้โอ้โอ้คุณแหลกมากตอนนี้รู้สึกว่าผมแหลกมาก
พี่ปื้มดูเน็ตพี่ปื้มโคตรแดงเลย
ไอ้เนี่ยปื้มไอ้ คนในแคนเราที่อยู่ร้านพี่เนี่ยชื่อปื้มเหมือนกันนะ
อ้าว
เฮ้ยเจ้า
มีปื้มสองปื้มมี
ทำไมผมเล่นกาก
อะไรวะ
เบียร์
แหลกจังวะ
อุ้ย
สองเบียร์
แล้วก็กากที่สุด
ก็
ร้องไห้
พี่เอานี่มาเล่นว่ะ
พี่แหลมยิงนะไหนพี่มา
ใคร
เด้เด้
ถ้าให้ผมเดานะมันจะต้องเป็นไอ้นั่นแน่เลย นั่นไงเสียงมาละสักพักเดี๋ยวก็บล็อก
ไอสัตว์แบบ
บึ้ม
ต้องเป็นไอสัตว์แน่นอน
โอ้ระเบิด
บิน
ไอ้ปืน
ใจเย็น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 เพื่อนใจเย็น
เย่ เอ๊ะเห็นยังไงวะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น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 ครับ
เอาไว้งงแล้ว
แหลกจังวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
เออ ใจเย็นเย็นครับใจเย็นเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยกูแหลกมากเลย
ไป
แหลกตาย
ได้ยิงทุกคนครับได้ยิงทุกคน
<laughs> ได้ยินทุกคน
ต้องใช้ปืน
ไม่ต้องแย่งกัน
ได้ยิงทุกคนครับ
ผมตายมาครับ
เฮ้ยมาแล้ว
ไอโทมาพี่โก้
เย่
ไอโทมา
เอ้ยเอ้ย
กูระเบิดระเบิดระเบิดเต็มหลัง
เมื่อไหร่ได้
จึ๊บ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 
โอ้
ไม่ได้คิดเลยกูคึกเฮ้ยข้างหลังกูตาย
โอ้เบียร์แน่นอนเชนแท็กเลย
อะไรวะแหลกจัง
โอ้โห
แหลกจังวู้
แม่ง
โอ้พี่มาร์ค
จกเลย โดนทีกูบินเลยอ่ะ
มาร์ควิ่งไปเลี้ยว
เอื้อ
ตรงไหน
ขวาเจอแน่นอนครับ
เฮ้ยระเบิดปึ๊บ
เหี้ย เออ
no
เหี้ย ยิงกูทำไม
เฮ้ยโอเด้
ฮ่าฮ่า ฮ่า
หัวแตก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 
คนเต็มห้องเลยอ่ะ
โอ้อันนี้อยู่ชั้นกันเด้อ
กันทะเล
เปิด
เฮ้ยตกใจ
โอ้
โอ้พี่มาร์ค
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆได้ยิงกันทุกคนครับ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
เอื้อ
แม่งวิ่งไล่ยิง
ตกใจเมื่อกี้
เฮ้ยใจเย็นไอ้หัวกู
บินเลย
เดี๋ยวให้กูในการจอคืนมาเมื่อไหร่มึงตายเป็นกองเลย
โอ้ยเหี้ย
ไม่ยิงอะไรกันในคนเยอะแยะเนี่ย
ตายเป็นกองเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
อะไรไม่รู้
เฮ้ย
ไอ้ละเอียดบอด no แอะ
อ๋อ
ระเบิดใครวะ
แต่ก็ยิง
ตีแอะ
ผมเข้าเพียงแกงกะรี
โอ้ยเหี้ยเบียร์อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้โหแม่งเก็บ3หรือเปล่าไม่รู้
มึงไปคนละเลนกับกูมั่งก็ได้เบียร์
เอาระเบิดไปหน่อย
ว้าวระเบิด
ไอ้เชโน
โอ้ยเหี้ยระเบิด
โอ้จูเอือ
ไข่ป่ามาทำไมเอาไป
พี่ก็ง่วงเลย
มันเกิดอะไรขึ้นวะปึ๊บ
เออ
ครับ
ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บเลย
ต้องคึกคัก
ว่าไม่ไอ้นี่โหดเลย
คึกคัก
โอ้โหเหี้ยระเบิด
เอาไว้งานหนักแค่ไหน
เฮ้ยกูไม่คิวใครเลยเหี้ยตายไป10แล้ว
เราทำอะไรอะพี่
เหี้ย เวิ่งไปแม่งก็
พี่แหลม
อะไรเอ็มอะไร
เจอเลยกูอุ้ยระเบิดเหี้ย
เฮ้ยพี่ออสเปิดเนี่ย
มึงจะปาอะไรกันได้ขนาดระเบิดอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บู
กูแม่งพี่แหลมอยู่นิ่งไม่เอาดีกว่า
เออ
บูบูเอือ
ก็ปิดสิครับ เฮ้ยพี่ระเบิดอีกลูก
เหี้ย
ไปกูมันแหลก
โอ้ no
มุดช่องแล้วกู
จัง
เฮ้ย
โอ้โหเอาลูกกอง
บินไป
พกความ
อุ้ย
เอาพี่ดอส
อัดอย่างเดียววันนี้
ไอเอล
พี่ถอนง่วง
โอ
หลับเลย้ เฮ้ยใครได้ปลุกกูได้
อยากเล่นอยากเล่น
ไปปลุกกูได้
โน่เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วเฮ้ยกินระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้โห
พี่ดอด
ใจเย็นครับได้ยิงทุกคน
ฮะ เรียกทำไม
โน่
ได้ยิงทุกคน
อุ้ยไอเอ็มแม่งแม่นด้วย
ดูพี่บาร์กเอาไอ้ที่ยัดเลย พี่บาร์กเกรียนเลย
เอ็ม73
เฮ้ยขึ้นมากันทำไมเนี่ย มันใช่บ้านไหมนะครับมันใช่ที่เนี่ยมันใช่ที่เดินเล่น
เออบินเลยก็บินอีก
เอาระเบิดไปแดก
โอ้ยเอ็ม
ที่เดินเล่นไหมเนี่ย
ไอเอ็มมันแม่นหัวยังวะ
เอ็มเปิดโปร
เอ็มกูรู้ว่ามึงโปรไอ้สัตว์กูรู้
เอาไปเอาไป
เริ่มตีกันแล้วเนี่ย มึงอะไรเอ็มวะกระโดดยิงอยู่ได้ เอ้ยโอ้ใคร
เออกู
โอ้ใครบินได้
ถอยตูด
แก้แค้นให้มึงแล้วเออไก่ยิงกู
เดี๋ยวดู
เออบิน
ดู
โอ้โอ้สเตเยอร์
ดาวพี่ดูดิดาวมันนั่งหลอยยิง
สเตเยอร์เราโหลด
หลายเอาหุ้ยใครหัวแตก ตอนนี้กูรู้สึกว่าหน้าบ้านกูไม่มีความปลอดภัย
คึกคักต้องคึกคักเปิดมา
โอ้ยกูเหี้ยโดด อู้
ตีนเต็มเลยเนี่ย
โอ้
พี่แหลมพี่แหลมเอาไปพี่แหลมบ๊ายบาย
โอ้ยเหี้ยเยอะชิบหาย
ดันบินได้
เฮ้ยคนนั้น
ผมว่าแบบสองลูกผมจอลูกหนึ่งก็ลูกหนึ่งเนี่ย
ทำไมกิน
เยอะสัตว์
แหลมยีดเลย
ไอ้ปื้มมีตัวมันยืนอยู่เหี้ยระเบิด
โอ้ย
เฮ้ยมาแล้วปื้มยิงอ๋อกูตายตายกูพี่ทอน
แม่
เน็ต
อะไรอ่ะ
เอ้าโดนอะ เน็ตแหลกยิงโดนนะเอ้ยไม่เน็ตแหลกคอมแหลก
เฮ้ย กูตายเยอะไปแล้วนะไอ้เหี้ยตายอย่างเดียวเลยเนี่ย
ป่าวะ
เบียร์เปิดโปรยิงผมโดน
ป่า
เอ้าไอเบียร์อีกแล้ว
พี่แหลม
ไอเบียร์อีกแล้วกูไอเบียร์ก็เอากูอีกแล้ว
ดูนะ ไอเบียร์อยู่นั่นเหรอ
เอาใครบิน
กูไม่ไปละไอ้เหี้ยเบียร์อยู่เนี่ย
เฮ้ยเอ็มสวัสดีไปไหนหนูเอาพี่มาร์คลาจอดวีขอบคุณครับพี่
No
เอาโดนอีก
สายแรงอ่ะ
มาเตอร์
รำคาญเลยเชี่ย
เจ็ตโต
เอ้
ระเบิด
แมน
ยใครยิงกู
ลูกระเบิดไอ้มาร์กว่ะ
อี แมสคิวครับเป็นไงครับ
ผมช่วยทำ ไม่โดนโอ้พี่มาจะบังผมเลย
จิบมัน
โอ้ยระเบิด
อ้าวบินใครบินใครบินครับใครบิน
พี่มาร์คบิน
เออ
รีโหลดเอง
โอ้
เอากูตายห่าแล้ววิ่ง
ย หลบหลีกดิจิตอลเว้ย
พี่ต้องหลับเลย
ตัวพี่มาร์คบิน
หลบหลีกกับดิจิตอล
พี่ทอนหลับเลยพี่จอน
อีนี่เป็นแกงกะลี่
โอ้แม่งเพลินเลย
แกงกะลี่แกงกะลี่
ระเบิดบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามเลย
เจนลี่
โอ้โหที่มันแกงกะลี
แกงกะลี่ คิวมีพี
โอ้ยเฮีย
โอ้
แกงตะลุ
ไอ้ใครอ๋อ
โอ้แกงตะลุโอ้โหแกงตะลุ
โอ้ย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 
ตัวสองตัวก็ สองตัวก็
ตายเพราะมีด กูตายเพราะมีดใครวะใคร
ใส่นัวใส่นัว ใส่นัว
แทงกู
เอาโดนเนี่ยเอาไปอีกลูกหนึ่ง
ใครแทงกู
เอาไปอีกลูกหนึ่ง
เอื้อ
อุ้ย ไอ้ตุ้ยบิน เฮ้ยระเบิด
ใครค่ายปื้มใครค่ายปื้ม
มันจะแดกเลย
อ้อ
แก้แค้นให้แล้วปื้ม
ก็โดนเชยแทง
โอ้โคตรเยอะเลยโก้เอ้ย
แก้แค้นให้แล้ว
เอาบิน
แก้แค้นให้แล้ว
โอ้
พี่มาเกลียดผมเลยเนี่ย
สองลูกอ่ะ
ไป
โอ้พี่รับบัง
แก้
เฮ้ยระเบิดมา
โอ้ยเฮีย
ระเบิดมาระเบิดไอ้ตุ้ยระเบิดอ้ว
ผมรอด
โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งหาว่ะ
สกอร์เฮียมาก
ไม่มีเกมไหนที่พี่ไม่เกลียดหรอก
เป็น เกมนี้สกอร์กูเฮียมาก
โอ้ห้องต้องปิดโป๊กเว้ย
เกลียดแต่ฮาเว้ย
เออไว้อะเจ๋งเจ๋งเจ๋งต้องปิดอาวุธหลอกว่ะ
โคตรเกลียด วิ มันไม่พกมันก็ไม่หาดิพี่รอสโอ้โห
เดี๋ยวผมแค่พบยิงพบเบอร์ไปกรีดเลย
ไอ้เหี้ยคนมีพกมันก็เก่งเกินไอ้เหี้ย
เอ้ยก็มีผมอย่างน้อยทีมเราก็มีผมมีพี่มาร์คมีปื้มอะ
ก็จริง เออ
หน้าสั่นกันทุกคนเลย
พี่เบียร์มายิงกันไนด้วยหลบมุมเจอพกระเบิดพี่มาร์คบินเลย
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ไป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 ไอ้กด ไปเราต่อกันอีกเกมดีกว่า
แมทแมท
ตอนไหนฉันไม่รู้หรอก
กูกดแล้ว
พี่ทอยต้องมาฟังก่อนพี่ต้องมาฟังก่อนชิบหายพี่ทอยกดสวัยเลยมีคนมาขอแกนด้วย
เคซ้อมหมดอ่ะ
ไม่หาหรอ
แค่เราเกียน
แค่นี้มันเกรียน
กำจัดศัตรูที่เล็งล็อกตลอดเวลา
มันไม่มีพกยิงอะมันไม่
นี่ใครจะมี
มีเกียร์อะตุ้ยไปดิ
ใจ ให้ปืนให้
ตุ้ย มึงใช่น้องพี่เปล่า
เออเออ เออ
ตุ้ยใช่น้องพี่เปล่าวิ่ง
โอ้
ทำไม
แทงไปเลย
อ้าว
โดนเฟิร์สบัต
วิ่งแทงไปเลย
รู้ได้
อย่า
อ่ะยายายา
ไอ้
เป็นไงครับผมแทงมาแล้วตบมือหน่อย
เอ๊ะ เหี้ย
<laughs> ตายสาม
มันไม่มีพกระเบิดอะ โคตร
โก้เตรียมตัวตายไปเลย
ผมไม่พกไม่มันเลยโอ้
ว้าวมึงอ่านมาทำพี่ล่ะ
ที่เด็ก
จะไปเหรอเอื้อ ใครยิงพกบอกไว้ไปดิ
เฮ้ยใครเอามีดมาซอยนะฮะพี่แหลมเลยเหรอ
โอ้ยน้องสเก็ต
เออพี่กูหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
พี่แหลมเลยเหรอมีดมาซอยเนียนเลย
เออ
ก็ขอเชตเตอร์ไปก่อนหน่อย
ไม่ไหวแล
เทเตอร์เหร้อเอ้าไอ้เหี้ยลอย
ว
เฮ้ย
โอ้ตุ้ยแม่
บ้าน
ผมไม่ดัก
งลอย
ช้าอ่ะ
ตามมุม
เอง
เอ้ยใครมีปืนให้กูดู
เออตุ้ยหลังเออหลังตุ้ย
เออ
ดูเอาบินเอาบิน
โอ้ยแค่นี้อีกแก
เอาบิน
โอ้เออบินบินไปเบียไอ้เหี้ย
นะเออเอา พี่แหลมมา
ไอ้เหี้ย อะไรไอ้เมียมึงไปทางอื่นบ้างดิ
น้องไงพี่
ไอ้
แหลมยะอย่ายิงผมพี่เราพี่น้องกันนะพี่
กู ไปทีไรกูก็เจอแต่มันทุกทีเลย
พี่แหลมเราพี่น้องกันนะพี่
อู้เฮลแท็ก กูเกือบตาย
เราพี่น้องกันนะพี่อ่ะ
พี่มาร์คยิงกู
พี่แหลมยิงกูอีกแล้ว
เอือ
เอ็มใจเย็นเอ็ม เอ็มใจเย็น
ใจเย็นเอ็มใจร้อน
เจ้าจักรมายิงทะลุกล่องมาเลยอ่ะโอ้โห หลับ
กูว่าเป็นเลนเลยได้
กูแทงแม่งเลยเอื้อ
เขาโยนระเบิดมามึงวิ่งไปหาระเบิดเลย
เหี้ยระเบิดแก้วเหี้ย กูจะป่าอะไรกันนักหนาระเบิดอะควย
พี่มายิงกูเนี่ยบิน
เอื้อ หลับให้หมด
อะไรวะพี่มาร์คยิงกูเยอะ
ครับผม
ไอ้ปืน
ยิงก็เสร็จต่อเลย
เหี้ยหลัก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 แป๊บ
เอาพี่ทอส
บิลลี่
พี่ทอส
หลับ
กระโดดมาทำไมพี่
สงสารคนแรกมากเลยครับ
อะไรเพิ่ม
ผมแหลกสงสารผมมาก
ซ้ายเดิน ไอ้
โอ้ตายเลย
มีปืนให้ดูหรือเปล่า
อ๋อ
หวัดดีครับ เฮ้ยไอ้สัตว์มันยิงมาแล้ว
หมดเลย
อู้
เฮ้ยเอ็ม
อุ้ย ไอเอ็มมันเล่นเอล
เอ็ม
เอ็มเกียร์เหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงพี่นะพี่ขอยิงก่อนตัวหนึ่ง
เอาระเบิดเข้าบ้าน
quest
วอร์เดนโอ้วอร์เดน
โอ้ระเบิด
พี่ขอยิงหน่อยนะอย่าเพิ่งยิงพี่นะอย่าเพิ่งยิงพี่ ขอบใจมาก quest ผ่านแล้วโอเคไป
เฮ้ยระเบิดตัวเองโดนระเบิดตัวเองเลือดเหลือ23เลยครับ
ฮัลโหล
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 เออ ครับผม
โอ้เก่งจัง
ใครอ่ะ
อุ้ยใครโดนระเบิด
วอร์เดน
เสียงใครวะ
กูคือวอร์เดน
มาเล่น
ไอ้มีด
ไม่รู้
อ๋อเฟิร์น
เอาเฟิร์นเหรอ
โอ้โหคอมโบ
เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวเล่นเกมแป๊บ
กัปตัน
ไอ้สัตว์
พูดเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันคือ
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
finish
ไอเบียร์ไอเบียร์ไอเบียร์
อะไร
โอ้
ไอเบียร์
แขก
ไอเบียร์
ดูลาโต้จังเลย
ออดแอดออด
เฮ้ยกูใจเย็นดิ
โอ้ยเหี้ยไอเหี้ยเบียร์
ใครมาร้องออแดดแถวนี้วะ
วีแซด52ไอ้เหี้ยมาร์กแน่นอนอะไม่มีใครหรอก
เฮ้ย
ทำไมวันนี้คนเยอะจังวะเนี่ย
กูจะได้เชียงเสร็จ
โอ้เย่
โอ้ย
อ้าวปิว
พี่มาร์คเอาปืนอะไรมายิงนะ
โอ้ย
เฮ้ยเอ็ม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 น้องพี่เปล่าเอ็ม
ไอ้เพิ่ม
โอ้โอ้
เฮ้ยเอามาเลย
อะไร
คนใดบินได้อะ
อะไรผมอยากเห็นคนไทยบินได้กูตายพี่มาร์คยิงกู
อุ้ย กูโดนเอ็มอีกแก
ขอบคุณครับพี่
พิสูจน์เลยแสดง
อีห่ามาร์กนี่ นั่นนะ <laughs> บิน
โอ้ลูกหมด
บิน
ต่างคนต่างยิงไงพี่ตั๊ก
ดูพี่แหลม
เขาเล่นปืนอะไรอ่ะ
โอ้
ฮะ
ไอเอ็ม
พี่แหลมโอ้
เอื้อเยี่ยมาแตก
เฮ้ยจุ๊บ no
บิน
อย่าเลยกูเลยเอ็ม
บินหรือเปล่า เขาจะบินหรือไม่
โอ้ โหตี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 
อุ้ย
ว่ากูยิงหัวแล้วนะ
โอ้โห
เอาบ๊ายบาย
พี่มาร์ค
เฮ้ยพี่มาร์คพี่ ใจเย็นพี่มาร์ค
ตายเลย
ล็อกกลางเต็มเลยอะพี่ล็อกกลางอะ ทางเดินการหมอไอ้นี่มันแบบหน้าหมอมัน
เฮ้ยพี่แหลมมาพี่ถ่ายแล้วกู
โอ้
เอื้อใครเอาสาขามา
แล้วกูก็ปาภารกิจอะ
นี่
โอ้ยระเบิด
ใครเล่นสกา
โอ้บาร์เลยตรงกลางโอ้โหตรงกลางโคตรเยอะเลย
สกาสกาสกา
วิ่งกับบาร์แล้ว
ไอ้เหี้ยคิวได้5ตัวตายไป12แล้วใช่ไหม
สกา เจ็บ
มึงก็จะโหดกันไปไหน อ่อนให้กูบ้างไอ้เหี้ย
ตัดเออ
โอ้ยใครเนี่ย เพราะตรงนี้มันคุ้นๆนะน่ะ ทำไมคนนี้หน้าคุ้นจริงเลยอุ้ย
โอ้ตายเลย
ก็
ไอเบียไอเบียไอเบีย
ใครแม่งมีสองพวงเนี่ย
อุตส่าห์หลบมา
ไอ้ตัด
ด้ว
ใส่
ย
ยิงมันยิง
เย็ดโอ้ตาย
เอา
โอ้แต่ใครวะ
ไอ้เหี้ยหัว
ขนาดแม็กยังฆ่าได้6 ตัวเลยโหดปะล่ะ
ยิง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
โอ ยเหี้ยใจเย็นใจเย็น
ต้มหอเชตเตอร์เด้อผมอยู่ในบ้านนะ
ใจเย็นใจเย็น
เติม
แทงแล้ว
เอื้อ ไอเอ็มแม่งตุยหลังเนี่ย
อ๋อพี่มันเพิ่งขึ้น
มัน restart
เฮ้ยเขา
โอ้โ
ใช่ไหมแล้วมัน
ยิง
หเจ็บสองตัวครับระเบิดตบมือหน่อย
เพิ่งขึ้นใช่ไหม
ว่าจะรักคุณ
เดี๋ยวรอพี่เล่นเกมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปดูฮะ
ว่าจะรักแค่
ใครร้อง
โอ้แม่
คุณ
เพลง
คิ้วหน่อยก็ได้
เฮียระเบิด
ไอ้
เฮ้ย
ระเบิด
เหี้ย
ระเบิดเอือ
ต้องนาน นาน
เฮ้ยมาแล้วเยอะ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 
แสนนาน ว่าจะรัก
แทงแล้วเอือ
ไอ้เออไม่โคตรเก่งเลยว่ะโหสุดยอด
นั่นไงขอบคุณครับพี่สำหรับพกระเบิดไอ้สำหรับปืนยิงระเบิดพี่มาร์ค เอ้ย
โคตรเกลียน
กูบินได้ตลอดเลยนะ
มันไม่เปิดพกมันก็มีปืนพกอีกไอ้เหี้ยเนี่ย
ได้
อู้
แม่ง
ไม่เปิดพกพี่มาร์คแกก็มีปืนเกียร์เนี่ย
ระเบิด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  ระเบ
เกลียนที่หายิ
ด
ยิงหัวไม่แตกเลย
เฮ้ยสบาย
เออยิงหัวแม่งไม่โดนเลย
สบายสบายกูตายสบายเอ็
วันนี้
เจ้าไม่โดนแม่งไม่แตก
มหน่อย
วันนี้วันอะไรวะไอ้เหี้ยยิงหัวไม่เข้าเลยวะ
วันแม่
วัน
แม่มันจัน
วันพี่ฮอตวันเกียน
ในตอนนี
วันเกียนแห่งชาติพี่
มันเกรียน
้
ฮอต
วันนี้วันศุกร์โอ้
สุกสุกชาติ
ล่วงเลยนานเป็นปี
สุกเป็นชาติ
วันศุกร์เราต้องสุขสันต์พี่
โอ้สุกเป็นชาติ
ที่เวลา
ฮอต
เอ้ยเหี้ยยิงไม่ตาย
โอ้อาจจะเป็นตัวมาฆ่าพี่เบียร์ได้ละ
ใครมาร้องเพลง
สุขสันต์เอ็มสุขสันต์สุขสันต์
ผมไม่มีสมาธิ
คุณ
เฮียระเบิด
โอ้ย
ว่าจะรักแค่คุณ
บักอุ้ย
ว้าวนั่นไงพี่มาร์คเอายะพี่มาร์คเล่นมีมือแล้ว
ว่าจะไม่กัน
แถวไหน
เอือ
ใครใคร
นั้น
โอ้เจ้า
ใคร
แสน
เฮ้อก็
มายืน
นาน
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโดนหลังไอ้เหี้ยมาร์ค
ว่าจะรัก จริงคุณ
โอ้ตาย
ก็จะรักแค
พี่ฮอตปัดไอ้นี่ปัดรับคนเข้าแคนพี่
่คุณ จะมีแค่
ฝัดเรากับเราแกนะ
ต้มก็ประกาศแล้วอย่าง
พี่มาร์คแน่เลยเนี่ย
ไอ้สัตว์
นั่นไงชัดเจนพี่มาร์ค
ต้มหอนนี่มาจากเซตเตอร์
มาเอามาพี่
โอ้ยโอ้โหบินเลยกู
ชอบแบบ
อะไรแบบ
โอ้เจอ
ไปเพิ่ม ไปยิงพี่มาร์คเลยพี่ลูก
ไอ้สัตว์มันเก็บปืนได้
โอ้ยใครยิง
อู้ไม่โดน
ทำไมกูมันแหลกๆไว้เหี้ย
เอาระเบิดไปแดก
โอ้ที่หมายผมไม่กระจอมเป็นแหลกนะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยระเบิดแล้วนะใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยบ๊ายบายเอ็มอุ้ยเหี้ยกลางสามตัวกลางสามตัวเฮ้ยกลางสามตัวพี่แหลมอยู่
เล่นผมขับพื้นพึ่งแดงอ่ะ
I
นี่พี่แหลมอยู่นี่
โอ
be
ยิง
้
ตาย
เอื้อ
first
เหี้ย
เอ้ย
I
กูไม่ก็
be
อะไรจะปุ๊บกูเรายังตามเลย
first.
มีเจียงเธอ
I